โดนนะครับ น่าจะ ไซส์สวยทีเดียวครับ โอ้ ช่อนนะครับ กับใบหลิว นี่ เต็มๆครับ ก็สภาพหมายนะครับเป็นคลองโล่งๆนะครับ คือคลองยาวไปแล้วโล่งๆนะครับผม ตีเหยื่อผิวน้ำเมื่อสักครู่ผมก็ตีไปรอบนึงครับ แต่ว่าไม่กัด แต่ผมเห็นมีปลาเนี่ยขึ้นน้ำอยู่ ก็เลยลองเอาใบหลิวเนี่ยครับ ลองตีดูนะครับผม เต็มๆเลยครับ กับปลาช่อนนะครับ ไซส์อ้วนทีเดียว ใบหลิวสีทองครับผม วิธีการตีนะครับเทคนิคของผมเนี่ยก็คือ ตีไปแล้วปล่อยให้เหยื่อจมถึงพื้นนะครับผม ถ้ามันไม่ติดสวะด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถปล่อยให้เหยื่อจมถึงพื้นได้แล้วค่อยลากขึ้นมา พอกอสายมา 2-3 รอบนะครับ แล้วก็ ปล่อยลงถึงพื้นใหม่ครับ แล้วก็กอขึ้นมากอขึ้นมา อย่ากอทีเดียวยาวเลยนะครับ เพราะว่าใบหลิวเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นครับ ส่วนปลาเนี่ยส่วนมากเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ยมันก็จะนอนอยู่ติดอยู่กับพื้นนะครับผม ก็เป็นเทคนิคนะครับ สุดยอดมากครับหลิวจัดเต็ม